ได้ตัวนี้มาพี่น้องนะเอาวันใส่หมองแต่มาเฮิงนะ แต่มาถือหมองเอาวัน ตุยเรียบร้อยพี่น้องเครื่องหอมยังมาบ่ทันพี่น้อง ยังตะไคร้เนาะกระเทียมใส่แล้ว ไปใส่น้ำลังกระไคร้นี่ อ่ะกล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 ่าวทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุคูสุคนเนาะอยู่กับซองอาวันอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อาวันก็มาให้แต่ใดตัวเด็ดตัวดีมานี่เห็นบ่ อายมนะ มื้อนี้ <coughs> อาวันมา ถือจักเห็นบ่ เอาจักหน้าบ่าวมามื้อนี้ มื้อนี้อาวันมา ปาดไม้สำแขกสำคาเลยนะมือไป เอาเฮาจานซอยนะแล้วก็เอาวันไปเฮ็ดสาวเหินได้บัดนี้ได้ เหินน้อยแถวนั่นน่ะแหละเนาะเหินน้อยเฮ็ด เหินอะไรนะเอาวันไปเฮ็ดสาวเหินเพราะว่ายังบ่มีสาวเหินนะ แบบเฮ็ดแบบมันแบบคือ แบบในใจอยากได้เลยนะพี่น้องนะอ่ามื้อนี้ก็เลยมาบั้นเอาไม้แล้วก็มือไป ปาดแล้วก็เฮาจาน จานซอย แต่มื้อนี้เอาวันมาให้นี่ทอนแล้วแหละเนาะ เว้ยบ่ได้กลมันได้ได้เนาะผักผักเลยได้บ่อยากกลละ มันราคามันบ่ดีเนาะ ป้าเห็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะ เราเก็บกระเพอยู่ปากเสนะพี่น้องโอ้เราโหลยเลยนะ ได้สิบหก สิบเจ็ดตันเลยยังอยู่นะ การขาดไม้ของเรานะ สามสิบเจ็ดตันนะปีนี้นะอ๋ออาวันว่าได้หลายแท้เนาะแต่อาวันทำกิโลเท่าไดวะ กิโลละสิบ สิบแปดพันห้าร้อยกีบนะ บัดอาวันมาคูณเฉลี่ยเบิ่งเดี๋ยวนี้เราได้เงินอยู่ สามร้อยปลายล้านเลยพี่น้องล้านกีบนะ มันก็ตกอยู่โห หลายแสนบาทตัวได้เนาะ หนึ่งแสนบาทก็ หก หกสิบล้านนะเดี๋ยวนี้นะหกสิบปลายล้านน้อยๆนี่ นะหนึ่งแสนนะ แต่อันนี้เราได้ตั้งสามร้อย ป้อคือบุญรถ เดือนหนึ่งเราสิได้หกล้านบาทนะเนาะคือจ่ายได้ <laughs> นะ นะมื้อนี้นี่ บอลายใหญ่ห้างพี่น้องนะอ่ะก่อนอื่นเมื่อก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่ติดตามรับชมอาวันเนาะแต่อย่าลืมนะพี่น้องนะโดนๆเถอะอาวันเพราะว่าอาวันบ่มีเวลานะ อาวันเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเนี่ยคันสิได้ก็มันน่าเบื่อมันมีแต่เสียงกบเสียงหยังต่อๆแต่ๆอาวันบ่เอานะ มันเป็นไปได้แล้วบ่คักนะอาวันเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนะ นี่มื้อนี้มาโซนก็เลยได้ ได้ตัวนี้มาพี่น้องนะอาวันใส่หมองแต่มาเฮิงนะ แต่มาถือหมองอาวัน ตุยเรียบร้อยพี่น้อง แต่มันยังบ่ทันได้ นั่นจักเทื่อเนาะมันจะเป็นตัวผู้ได้พี่น้องนะ นี่ดิโอ้ยตัวผู้ดิฮะ อาวุธลับของมัน นี่อ่ะก็กินเครื่องในของมันนี่แหละน่าจะแซ่บดีนะมื้อนี้อาวันจะโคได้นี่ เบิ่งอาวันจะปลดก่อนได้ปลาเค็งตัวหนึ่งได้พี่น้อง ปิ้งคือสิคักปลาเค็งเนี่ยโอ้ยปลาเค็งปลาหมอปลาด็อกเตอร์พี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เติบสองสองนิ้วกว่า แต่ตัวนี้ก็ซ้ำโปมือกว่าเนาะพี่น้อง ก็น่าจะให้เฮารับประทานตอนกลางเว้นได้เลยเป็นทีเดียวเนาะ วันจะคั่วนะ บ่ได้กินโคงูญาเตอร์นี่ตะเฮิงเนาะงูงูเริ่มอ้อนะ ท่านหนึ่งคอคอมาเนาะให้กินงูเริ่มให้เบิ่งนี่เด้งูเริ่มงูเริ่มอ้อ <laughs> นะพี่นี่พี่เนาะอาวันจะโคกินตัวนี้นะประทานอาหารตอนเว้นเนาะ <laughs> อู้ ก็น่าจะคักอยู่พี่น้องนะบ่ได้กินแตะดนอยากลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บอยู่คือเก่าบ่เนาะนะ อ่าตัว ได้ตัวเด็ดตัวดีเลยพี่น้อง มื้อนี้แหละจะได้เจอกันในแบบจุๆเลยนะกินงู <laughs> เป็น ยังนี่อ่าสัญลักษณ์ ช่องอวันเลยนะงูเนี่ยเขาเว้านะ แต่อวันก็ โอเควะอ่าสัญลักษณ์ก็สัญลักษณ์นะนะ <laughs> นี่พี่น้องกุ้ยปวดเอาตะมองแล้วแหละ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะซัมปูมือกว่านิดหนึ่งนะ พอดีพอดีเอาวันเผาแล้วนะมันสิซ้ำเข่งตึงๆซ้ำปูมือนิดหนึ่งนะพอดีผักโคหน่อยหนึ่งนะแล้วก็จ้ำแป๊กินครับ ผักอิหยังต่างๆมื้อนี้เนาะเอาวันจะไปหาผักเป็นไทยมาต้มมีไร ต้มกินกับโคอันนี้เนาะมันจึงจะแซ่บคักอืม เป็นเมนูที่วันชอบอยู่แล้วเนาะงูนี่มันหายากขนาดอาวันนะคนอื่นจะหาบ่ได้ยากเนาะ มันเถื่อนะมันถึงมองเขาเขาบ่เอาเขาทิ้มซ้ำนะแต่อาวันต้องการที่สุดนะงูนี่นะ มันคักได ในมันคักเนาะเป็นจพวกตับอิหยังของมันนะแบบมันอืมกินเข้าไปแล้วล่ะมันชอบเลยนะ เออเป็นเมนูที่อาวันต้องการนะฮะ นะบัดนี้ก็ได้แต่เนาะได้ลองอีกบาทหนึ่งก็เยอะ โดนเธอเนาะ <laughs> ไปไปแบะไม้ออกก่อนพี่น้อง ไม้ประมาณซ้ำค้าซ้ำกระตัวน้อยหนึ่งนะ น่าจะแพ้อยู่ดอกซ้ำละคู่เนี่ยนะเมื่อเอาวันเมื่อไปก็ปาดครั้งหนึ่งก็เฮาจานเลยนะ จ้างอะไรเฮาจานกันเนาะ มันนี่บุลมปะไดพี่น้องนะ น่าจะคักอยู่มันนี่ค้างน้อยหนึ่งก็พดจอดจอดแล้วนี่ ขนาดเฝ้าเนี่ย หลงนี่โลดแล้วสบายนะ โอ้ยนางมัน คือนางงูเลิมนี่ซีนก็ลายพี่น้อง นี่ที่คอมาได้เลยเด้องูเลิมอ้อ <laughs> นี่ ขูดเกล็ดอ้อได้บ่ได้นี่ก็ย่อ ฝักมาแล้ว โคลาล่า สั่งน้องไปเอาโฮชิไข่กับผักหอมๆมาเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็หอมช่อยๆรู้เลยมื้อนี้เนาะ เอาวันเผานี่แหละขึ้นไปผักเป็นท้า แล้วก็ปรุงแด้บ่แด้ หูข่าก็มีได้ช่วงนี้ เนาะแต่บ่ใส่ดอกหูข่านี่ เดี๋ยวมันจัด หรือว่าจังใดเนาะบ่ใส่ใส่แต่ ตะไคร้แล้วก็พอละ อืมบีมันนี่บีก็บ่ได้แตะสุดยอดเลยมื้อนี้นะอุ้ย กูใส่น้ำน้อยหนึ่งก็ได้พี่น้องได้ จึงใส่น้ำลายน้ำสดเนาะ แบบให้มันหายขาวก่อนให้มันหอมก่อนนี่นะ เยี่ยม เครื่องหอมยังมาบ่ทันพี่น้อง ยังตะไคร้เนาะกระเทียมใส่แล้ว ถ้าใส่น้ำลังกระไคร้นี่ ทันอันใดใส่อันนั้นก่อนนะ ใส่น่าจะสุกไปแล้วน่าจะได้ใส่นะโอ้เนาะใส่มันหอม หรือว่าใส่หัวข่าก่อนบ่เนาะเอามันจะไปเอาข่าก่อน ข่ามาใส่ อ๋อเนื้อสุกเลยพี่น้อง แต่ตะไคร้ยังบ่มาโอ้ ได้แล้วบัดนี้ มันมาดีเลย ฮะใส่น้ำสดก่อน อ๋อนานมาเลย ไหมมันแห้งได้แบบนี้ ใส่น้ำสดแล้วเคี้ยวท้าเนาะ พอดีน้องหมาน่าจะ นำน่าจะแห้งได้หน่อยหนึ่ง ก็ตื่นแล้ว <laughs> อุ้ย ถ้าอันใดใส่นั่นเนาะโอ้ยยากแห้งเลยสวายเลยพี่น้อง อาก็ยังบ่ได้อยู่ อยู่เขาแห้ง ยัง แกะกันยังบ่แล้ว เฮ็ดกินกันยังบ่แล้วโอ้ย ขอปั้นมาก่อนจากบาทหนึง จะบักเข่งพี่น้อง แล้วมันต้มผักบงมา อืม ตอนยากคือตอนบ่ยากเลย
เอาเจ้าน้อยเลยเหมือนเนาะ เออว่ามันทำให้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อยากเขาอันใดก็แซ่บ อืมหนุ่มจะกินมึงหมอ มันรุนล่าง อยากแหง
ขอดมันบ่ได้ชมนะ สีร้อนๆนะ ของเรามันแหละ
มากินหวานนี่แก้ม แข็งเลยก็มีเอาค้อน แข็งเลยนี่นะ
แข็งหวาดไปเลย
เดี๋ยวมันจนออกแหละ
ตัวมาพร้อมเป็นปัดไป
ใช่
มู นี่ก็ขอนมันบ่
อ่าตัวพี่น้องสุดท้ายได้กินแจ่วป่านะ <laughs> โอ้ยคักกะลีเห็ดโคเอียน ยังบ่ชุกอยู่ยากแห้งโอ้ย พอดีต้มปลาก่อนอีกหน่อยหนึงนะ พอดีอาวันเฮ็ดน่ะแบบ คือฮ้อมยังบ่มาแล้ววัน ตักอ้อเทน อันโคงูนี่นะก็เลยต้มปลาอีกวันนั้นแล้วก็แจ่วปลากินปลาดอเนาะ ยากแห้งแล้วบ่ทันบ่ทันวะ บัดนี้แหละก็สิ โคตัวนี้ก็ต่ออีกนะ โคต่อเลยกินลิ้นเนาะบัดนี้เห็นได้อิ่มเลย <laughs> สบายเลย กินแจ่วปลากับ ต้มผักบุ้ง แซ่บเลย บัดนี้ก็มาโค้งูต่อ ใส่เครื่องหอมมาและบาดนี้ น่าจะโค้แล้วอยู่ดอกบาดนี่ ใส่ตะไคร้กับหอมหอมหอมเปรย์พร้อมนี่น่ะ แต่ก่อนมันมาบ่ทันนะเอาวันจะเฮ็ดมันแล้วก็มันบ่แล้ว นี่เด้ตะไคร้ก็จับบ่ได้นี่นี่ หอมแล้วบาดนี่ รอจักน้อยนึง บ่ทันการกินเนาะก็เลยใส่รู้แหล้วเจ้าของก็ <laughs> สั่งน้องแจ่วปลาแล้วแล้วก็เยี่ยว กินรู้แหละกินแจ่วปลา ปลาชื่อมองตัวหนึ่งนะทางวันนะก็เลยอ่าทางแม่โกโก้เฮ้ยสามตัวสี่ตัวนี่แหละ ดาวของเราถือลายเราใส่อยู่น้องเรานะวันใส่อยู่โห้ยบ่ถือ ก็เลย กินก่อนซะ อันนี้ก็น่าจะสดลิ้นขักอยู่ดอกบาทนี่ สุยสุย ใส่หอมเปรย์โอ้ยหลายๆหอมเปรย์เลยนะน่าจะหอมคัก ลูกค้าเอาวันเอาออกแล้วนะตะไคร้มาแล้วนี่ ถึงจะมีค่าซ้ำใดกับหอมซ้ำตะไคร้ <laughs> ฮ่าฮ่า อ่ะก้างจังไหนกะ ผงสดเล่น ตันตันแตนอ๋อทำอย่างไรอยู่ได้พี่น้องนะ น้ำใส่อ่อนซ้อนอยู่โอ้ แต่ก็หอมคักอยู่ อืมแซ่บเว้ยเฮ้ย อย่างแซ่บเสย น้ำลายก็แซ่บเสยพี่น้อง แซ่บเสยปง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  ฮ้อน นี่เต็มถ้วยมาแล้วพี่น้องนี่ อุ้ย คักเลยนี่ ยกสองยกสอง <laughs> อู้ ไหนของมันนะ
เจียว เจียวคางคกเนาะ
อืม
สามวันจักไม่ได้
เดี๋ยวข้าวโคก
นี่นะอย่างไปทิ้งมันนี่นะจำหวานนี่ เป็นอะไร มิวคือว่าเจียวนะกะ จะได้ก็ได้จะใช่ยัง นี่ก็ จำในหนึ่งเดียว
ยกซองก็ยังแซ่บอยู่
อืมจุดประเดี๋ยวพร้อม
ใช่แล้ว
ใช่ไหมวะ
อืม รู้จะหวานอยู่ ด่างมาเพิ่ม
อืมน้ำก้าวก็พยายาม
อืม กูตัวอย่าง
ดาว
เดี๋ยวล้างก้อนนี่
เองยามก้อนไอ้ตัวเช้านะหรืออืม ไปได้ไปใช้ก็ยามอ่ะ อย่าได้ยังหู้บ่นี่เราบ่
งูตัวนี้เลยเราเห็นหวานเลยเราเอานะ
อืม
พอเดินว้าวเดี๋ยวไปถามแล้วบ้านนี่เราเห็นอยู่ใช้งูตื้อมองแล้ววะ เดี๋ยวมือโคกินได้วะ มันลาบลาลูกบ่อใช่โว้ยด่างนี่ โอ้ขันตัวนี้เชิงเองไงวะ นี่ว่ามีตัวใหญ่กว่านี้วะสอบได้แบบนี้วะ
เอาไปกินป่ามาแสดงว่า
กินแต่งูอื่น งูอื่นบอกกินวะ ก็แซ่บคือกันเนาะ อืมไขมัน อืม อืมน้ำซองเป็นแซ่บ อืม กระดูกบ่ได้แข็งพี่น้อง แบบกรอบกรอบแบบนี้นึง บ่แม่นว่าสิงูซิงเนาะ บ่คือ กระดูกสิอ่อนๆได้นิดนึง
อ่าต้องดัก
อืมตักเลย
นี่ไหม
อืม
นี่ไหม
อืมพอละ ลายล่ะ เต็มท้องอยู่นี่ ขอเหล่า อืมแข็งบ่ เอาขึ้นรถไปที่เรียบร้อยจังไม่บิช่างอันนี้เนาะ หาถอนนะพี่น้องให้แต่ถอนน้อยๆ <laughs> นะสิบนะสิบปลายนี่แหละเนาะเอามือไปแล้วก็สิซอย เฮ็ดอ่าไม้สามแปด สามเจ็ดอีหยังแถวนี้นะพอดีเฮ็ดเสาเหินนะ พอดีแล้วซ้ำนี่เนาะสองเมตรนะความยาว พอดีกุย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  จ้าต้มมันพวกนี้พี่น้องนะ แซ่บแล้วนี่ ต้มมันสับปะรังมันคนตะงอน อีเขียดับ